ผมเสียจากการทำสี ใช้เซรั่มบำรุงผม Free and Free ที่มี ดี จี เอ ช่วยฟื้นบำรุงผมเสียจากการทำสีได้ล้ำลึก จะกี่สีก็กล้าสวย
Free and free.
ข้อพิพาททางกฎหมายอาจนำไปสู่การสูญเสียชีวิต ทรัพย์สิน สิทธิและเสรีภาพคำแนะนำที่ถูกต้องสามารถป้องกันและคลี่คลายปัญหาที่เกิดขึ้นได้ทนายขายทุกข์โทรดอกจันสี่เก้าแปดสาม
ไม่ชอบโดนแดดเลยค่ะ จะรู้สึกแสบ มันก็เป็นจุดจุดดีนะคะ ที่เพื่อนแนะนำให้ใช้การนิเย่ไลท์มีแบบซองแล้วค่ะ
ด้วยสารสกัดบริสุทธิ์จากมะนาวและสมุนไพร จุดด่างดำดูจางลง
เช็คได้เลยค่ะ
กานิเย่ไลท์ครีม
เพราะเราใส่ใจ
เฮ้ยพนักงานจัดรางวัลให้มันไป
อย่าฆ่าฉัน
เสร็จแล้วเดี๋ยวไปนั่งโต๊ะเสีย
ปัด
ก่อนบ่ายคลายเครียด
นี่ในการค้ำประกันเนี่ยคุณเป็นทายาทคุณต้องรับผิดชอบ
ถึงแม้ฉันจะเป็นพยาธิ
ทายาท
แต่ฉันก็ไม่รับผิดชอบ
ถ้าไม่รับผิดชอบต้องปรึกษาอาจารย์ประมาณอาจารย์ครับ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ ว่าเจอน้องชมพู่ช่วงนี้ดวงขึ้นเว้ย
ค่ะ
ขึ้นยังไงอาจารย์
ขึ้นทุกวัน ขึ้นทุกวันเองแล้วตีกันเตย
แล้วตอนนี้ดวงขึ้น ทำไมผมดวงตกลงทุกวันทุกวัน
ตายตายเนี่ยคิดเองขึ้นทุกวันเอ้ามีปัญหาอะไรเปียก
อาจารย์ครับหนี้ในการค้ำประกันเนี่ย ตกทอดถึงทายาทใช่ไหมครับ
อ้าว ค้ำประกันเขามันเกิดหนี้มาก็ต้องตกทอดถึงทายาทสิ
เห็นไหม
ถามแบบนี้ตอบได้เลยว่าเป๊ะ ผู้ค้ำประกันตายเหรอแล้วใครเป็นทายาทอ่ะ
นี่ครับ
อ่ะหนูเป็นทายาทหนูเป็นลูกของคนค้ำประกันทำไมไม่รับผิดชอบล่ะหนู
อ่ะจะรับผิดชอบได้ไงคะอาจารย์ก็ในเมื่อหนี้มันเกิดหลังจากที่แม่หนูตายแล้ว
อ๋อแม่หนูเป็นคนค้ำประกัน
ถูกต้อง
แล้วตายแล้ว
ค่ะ
เพิ่งจะมาเกิดหนี้ภายหลัง
สามอาทิตย์เองอาจารย์
เปียกเอ้ย
ครับผม
ถ้าแบบนี้ข้อกฎหมายบาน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 
มันพลิกยังไงครับอาจารย์
ฟังให้ดีเปียก
ครับ
ผู้ค้ำประกันนี่นะ คนเข้าทำงาน มันจะเกิดหนี้ก็ต่อเมื่อคนเข้าทำงานเนี่ยเขาทำผิด
ครับ
ยักยอกเงิน
ค่ะ
เมื่อเกิดหนี้แล้วเนี่ยผู้ค้ำประกันตายทายาทรับผิดแต่เนี่ยผู้ค้ำประกันเขาตายแล้วค่อยมาเกิดหนี้ภายหลังทายาทไม่ต้องรับผิดเข้าใจ
คำชวนใครเจอคนหัวหมอมาหัวหมอกับคุณติดต่อกลับมาที่นี่ครับ
คุ้มค่าทุกนาทีช่องสามเขามีของดีทุกเวลา นาฬิกาเกินเที่ยงนิดหน่อยเชิญท่านมาย่อยอาหารโภชนา
ทานข้าวกันให้เต็มอิ่มพ่อเป็ดเชิญยิ้มกำลังจะมา เอาตลกมาส่งถึงบ้านหัวเราะกันบานชื่นฉ่ำอุรา ก่อนบ่ายคลายเครียด
ผมดูตรงสวย นุ่ม ลื่น มีน้ำหนัก ด้วยแชมพูและครีมนวดผม Rejoice ผมสวยราวกับทำทรีทเมนต์อบไอน้ำ Rejoice ให้ผมดูตรง นุ่ม ลื่น มีน้ำหนัก
เท่ล้ำไม่ซ้ำใครเฉียบทุกมุม ฉีกทุกแนว
เพื่อคุณเพื่อโลก ลองซะ Suzuki SkyDrive Drive ชีวิตถึงขีดสุด
Suzuki Way of Life.
ครีมอาบน้ำบาสลีนท้าให้คุณทดสอบ เปรียบเทียบครีมอาบน้ำบาสลีนและสบู่ก้อนกับใบไม้ พบว่าผ่านไป สิบ วัน ครีมอาบน้ำบาสลีนช่วยคงความชุ่มชื่นให้กับใบไม้ ทดสอบวันนี้เพื่อผลลัพธ์ที่เห็นได้ด้วยตัวคุณ
เมื่อการเจ็บคอทำให้คุณรู้สึกหมดสนุก จึงรู้สึกเหมือนถูกทอดทิ้ง อม Strepsils Cool ใหม่ที่มีตัวยา antiseptic ช่วยฆ่าเชื้อโรคในปากและลำคอ บรรเทาอาการเจ็บคอ เมนทอลให้คุณรู้สึกเย็น โล่ง คุณจึงสนุกกับเพื่อนๆได้นานขึ้น ลอง Strepsils Cool ใหม่
ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดยน้ำมันพืชโอลีนเลือกอร่อยเลือกโอลีน ชุดชั้นในดรุณีอยากหุ่นสวยหุ่นดีเลือกชุดชั้นในดรุณี โชควิ่งชนคนอมโบตัน ไอ จี เอฟ วัน เพื่อสุขภาพของคุณและคนที่คุณรักสายด่วนโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก ห้า เจ็ด สาม ห้า หก
เฮ้ยเหยียบขา ที่นี่ใช่ไหมที่ว่าเป็นคลังของมัน
ผมสืบมาแน่นอนแล้วว่า นี่คือคลังอาหารของมัน
อะไรของไอ้ไอ้ไอ้ละฮะ ฉันหมายถึงว่าคลังอาวุธน่ะ
อ๋อใช่ครับผมเช็คมาแล้วครับอันนี้แหละคลังอาวุธนะฮะถ้าคลังสินค้าน่ะอยู่แถวรังสิตครับ แถวร้านเจ๊เล้งนะครับ
โถ่ มันไม่ใช่อย่างนั้น
เอ้า
แล้วมันแน่นอนหรือเปล่าวะไอ้ ไอ้เปียก
ครับ แน่นอน
รับรายงานมาจากสายไหนเนี่ย
คือสายนะฮะรู้จักกับยายสายสายจึงมอบหน้าที่ให้กับยายสายไปสืบสายในเมื่อยายสายรับหน้าที่จากสายแล้วก็ทำการมาสืบสายเมื่อรู้ต้นสายแล้วยายสายก็เลยนำเรื่องไป
เนี่ยสายโน่นสายนี่สายโน่นสายนี่แล้วฉันจะรู้เรื่องตอนไหนเนี่ย
อ๋อก็ตอนสายสาย
ท่านครับ
ผมสองคนมีข้อเสนอครับ
ข้อเสนออะไร
แต่ข้าก็ไม่ว่าครับจะซ้อมพี่ก็สนุกกันผมก็ไม่ได้ร่วมสนุกกับพี่ด้วยเอาเป็นว่าเราสนุกร่วมกันไหม
สนุกอะไร
เอ้าเรามาเล่นเกมกันไงนับหนึ่งถึงสิบใครลงสิบโดนตีหัวเอาไหม
หมายความว่าแกมีข้อแลกเปลี่ยนใช่ไหม
ใช่เล่นเกมไงนับหนึ่งถึงสิบใครลงสิบโดนตีหัว
ได้
อย่างนี้นะคนเรานะเขาบอกนะคนเราเวลาจะตายเนี่ยเขาอยากได้อะไรก็ต้องจัดให้เขา
ล่าสุดท้ายของมัน
ไอ้เพื่อนโรมครับ คุมเชิงไว้ตรงนี้ คุมเชิงไว้เดี๋ยวมันหนี ได้เลยนับหนึ่งถึงสิบ
ครับผม
ก็ได้
เล่นกับใครอ่ะ
ไอ้คนนี้เด็ดนักละ
เล่นนับหนึ่งถึงสิบนะลงสิบโดนตีหัว นับหนึ่งถึงสิบได้ไหม ได้เหรอ จริงเหรอ แน่ใจ นี่ เริ่มเลยนะหนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ห้า
หก
เจ็ดแปดเก้า
สิบ ขออีกที
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ห้าเจ็ดแปดเก้า
หก สิบ
เฮ้ย
ขออีกเที่ยวนะ
ได้
หนึ่ง
สาม
สี่
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
สิบ
เอายัง
เฮ้ย
มัน
มันเร็วไปฟังไม่รู้เรื่องเอาช้า
ๆหนึ่ง
สาม
ๆ ให้มันโกงดีกว่า
ไม่ได้โกงไม่ได้โกงครับ
แล้วสองไปไหน
อ๋อสองไปสำโรง
เอาสองมาด้วย
เอาได้ได้ครับ
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ห้า
หกเจ็ดแปดเก้าเก้า
ฉันเก้าแล้วแกก็ต้องสิบสิ
โอ้ยไอ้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 โง่ ไปเลยพังงกไม่ได้เรื่อง
ก่อนบ่ายคลายเครียด
มีสองช่วยกันนะครับ
ครอบครัวแข็งแรงต่างรวมแรงกันสองแรงช่วยกันเกิดแรงมากมายโอวัลตินสูตรใหม่
ใส่นมโคลงไป
ผสมกับมอลต์นั่นไงสองคุณประโยชน์ที่มารวมกันไว้โอวัลตินสูตรใหม่มอลต์ผสมนมโค
คราบมันหนึบๆขนาดนี้ต้องไลปอน เอฟ พลังเข้มข้นตรงเข้าสลายทุกคราบมัน ไร้กลิ่นติดจานไร้สารตกค้างกำจัดคราบมันเยี่ยมไลปอนทั้งสองสูตร
ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดยชาตรามือชาดีๆสำหรับคุณเข้มข้นหอมอร่อยถูกใจผู้ดื่มเพิ่มคุณประโยชน์ให้กาแฟถ้วยโปรดของคุณด้วยกาแฟพลอยใสจากพลอยใสเฮลท์แคร์ นึกถึงหมูหยองหมูแผ่นหมูแผ่นม้วนต้องชัยนรงค์มัสมั่นปลาสบะตราสามแม่ครัว
ใครจะเล่นมั้งครับมีใครเล่นอีกไหม
ไอ้ผวาหลง พะงกไม่ไหว
พี่ได้เหรอครับ พี่นับเลขเป็นเหรอครับ
ทำไมฉันนับไม่เป็น
อ๋อ
อยู่ที่บ้านเนี่ยทำบัญชี
อ๋อทำบัญชีเกี่ยวกับตัวเลข
ใช่
เป็นนายธนาคาร
จดแต้มดัมมี่
ได้แน่นะ
ใช่
อ่ะโอเคเริ่มหนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ห้า
หก
เจ็ด
แปด
เก้า
สิบ
มา
ทำไม
เอ้าก็ตีไง
ตีทำไม
ก็เมื่อกี้แกพูดสิบ
อ้าวตีไม่ได้แกก็พูด
หายกันนี่หว่าหายกันนะ เฮ้ยตลาดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ฉันพูดว่าอะไรนะ
พูดว่าสิบไง
โอ้ยฉลาดได้แป๊บเดียวเฮ้ยผวาเลย
เห็นอยากเล่นกับเขาด้วยนะสิมานั่งสักใกล้เชียว
แหมก็ธรรมดาไม่เคยอยากเล่นเท่าไหร่หรอก
ได้ไหม
สบาย
อ่าโอเคหนึ่ง
โอ้ภาษาไทยนับไม่ได้เดี๋ยวลิ้นมันพอง ภาษาอังกฤษได้ไหม
ได้
one
two
three
four
five six seven eight nine ten
อะไรอะทำอะไรอะ
ก็ตีไง
มาตีเรื่องอะไรอะ
ที่แกพูด ten
อ้าว ten ten ทำไม ten แปลว่าอะไร
ten แปลว่า อย่าอย่าอย่า
อย่าอย่าอย่า
ทำไม
อย่าไปหลวมตัว
ทำไมอ่ะ
มันจะหลอกเรา
หลอกเรื่องอะไร
หลอกให้เราลงสิบไง
ไม่ต้องเข้ามายุ่งเลย เฮ้ยไปเล่นแล้วเว้ย
ใจเย็นนะ
มีอะไรอีก
จะรีบยิงรีบฆ่ากันไปไหนอ่ะ
ทำไม
เออผมมีข้อเสนอใหม่
เสนออะไรอีก
เออเล่นหมูเห็ดเป็ดไก่ใครลงคำว่าไก่โดนตีหัว
โอ้ย
ก่อนผมตายขอผมสนุกสนานมั่งนะครับ
เดี๋ยวขอปรึกษาก่อน เฮ้ยไม่เคยได้ยินว่าไอ้หมูเห็ดเป็ดไก่มันเล่นยังไงวะ
เป็นมุกที่ใหม่มาก ไม่เคยได้ยิน
มันเล่นยากไหม
เล่นยากไหม ไม่ยากครับ
เล่นยังไง
ใครลงคำว่าไก่โดนตีแค่นั้นเองครับ เอา
แล้วจะเล่นกับใครอ่ะ
คนนี้ครับ
ไอ้ลงไก่โดนตีเราขึ้นไงนะ
หมูเห็ดเป็ดไก่
ขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นก่อน
ขอขึ้นก่อน
พี่จะขึ้นก่อน
เออ
ได้ครับ
หมู
เป็ด
ไก่ หมู เห็ดเป็ด ไก่ จะขึ้นก่อน
ให้ผมขึ้นก่อน
เออ
พร้อมยัง
พร้อม
พร้อมนะฮะ
เออ
เป็ด
ไก่ เฮ้ย เฮ้ยมันหายไปไหนสองตัว
หมูกับเห็ดผมกินหมดแล้ว
เฮ้ยพนักงานจัดรางวัลให้มันไป
อย่าฆ่าฉัน
เสร็จแล้วเดี๋ยวไปนั่งโต๊ะเสีย
บัตร
ก่อนบ่ายคลายเครียด
ต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในพริบตา คู่ครัวรสดี ไวตามิลอิ่ม อร่อย มีโปรตีนจากถั่วเหลืองทั้งเมล็ด
เพชรีพรหมช่วยค่ะ
สวัสดีครับผมกิติพันธ์นุตยกุลครับ
ค่ะได้เวลาเรื่องจริงคนบันเทิงนะคะสวัสดีค่ะคุณจ้อ
ครับ สวัสดีครับพี่แหม่มครับต้อนรับสู่เมืองไทยนะครับไม่ได้เจอกันหลายเพลาทีเดียว
ค่ะ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวภาพบรรยากาศที่ไปอินเดียจะนำให้กับคุณผู้ชมโต๊ะข่าวบันเทิงได้ชมกันด้วย
ครับ